มีแต่เขตน้อยๆแบบนี้ เก็บน้อยเก็บน้อย เขตน้อยทุกคน
หลายอยู่นะห้าท่าน
นั่นนะ อืม
สอง
นี่
มันเศร้าใช่ไหม
หมูทุกคนนี่ ตัวมีนี่ใหญ่เลยนะนี่ เห็ด อือหืออือหือ พอเฮาอันเฮามีโลนะทุกคนเลยมันสีดองไป อือหือคำทุกคนเลย ฮ้อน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  กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขูสุคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาว รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับชมคลิปจนสองทักทายสบายดียามค่ำๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามค่ำๆมื้อนี้สอนก็ยังไม่รับยังไม่นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาการเครียดหรือว่า ไปหาจับเครียดตอนกลางคืนก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นจะสอนไปกลางเว้นไม่ได้มื้อนี้ก็บ่ได้ยอมแพ้อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิไปล่าเอาตอนกลางคืนแต่บ่ฮู้ว่าตอนกลางคืนมันสิมีหรือบ่ได้ หรือมันสิได้หรือบ่ได้ก็เดี๋ยวติดตามนะครับส่งไปเบิ่งเดี๋ยวพ่อพี่น้องไปมื้อนี้นะแม่น้องแม่น้องแตนกับแม่น้องจันดีเพิ่นไปก่อนแล้วนะคอยกับบ่วาดก็ว่าสิไปนำหลังแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ก็เดี๋ยวไปลุ้นและ รับส้มไปเบิ่งเดี๋ยวพ่อพี่น้องมื้อนี้ถือคู่ไปเดี๋ยวพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสอนก็สิได้ไปก็เนาะก็เดี๋ยวสอนสิไปก็สอนก็ขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮ้อสอนผู้เลิศที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจเฮอสอนพอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพี่น้องไปๆเดี๋ยวสิไปก็เดี๋ยวมันสิดึกบัดนี้นะมาวาดเพิ่นกันทุกคนเลย
สบายดี วันนี้ออกมาหาการเขตคนเลยหนาว
<laughs> กัน หนาต้องนุ่งเสื้อกันยาวทุกคนเลย
เขตก็มีเยอะมันหนาว
เห็นบ่ หั่นเพลือน้องนี่ มากลางคืนกลางเว้นไม่ได้เสียยาย่ากินเขตน้อย
เห็นจะดี เนี่ยนะ
เลอ
เดี๋ยวดองนะตะกแตนบ่
ตาลายแต่กระเตมาท่านเมน้องเตเลยทุกคนได้ลายแล้วบ่
สบายดีเด้อทุกคน
ได้ลายแล้วบ่จะมาก่อนนะ
ได้ยิบหนึ่ง
เชื่อไหมจันดีเดี๋ยวผู้
แก้วน้ำใสได้กะ
<laughs> ได้แก่น้ำใสเนาะ อยู่ปลาปะหกพุ่นบ่ กลางค่ำกลางคืนยังมีผ้าเดียวนอนอยู่ทุกคนเลยยังผ้าเดียวหากินกึบ
ต้องนอนนะ หากิน
หาอยู่หากิน นี่
ไป
เอ้า นี่เสริมเดียวกับบ่วาดทุกคนเลย เด็ดแข็งอยู่บ่นะ ผู้ดองปิดปัดปิดปัดอะไรนะ
เด็กแข็งน้อยมันนะ เด็กแข็งน้อยตาย
ดำดีก็บ่เห็นเลยทุกคนเออ มันบ่ออกบ่มันหนาวโพด เห็นแล้วทุกคนเลยนะ เขตน้อยเลยทุกคนเลยเนี่ยนี่
เนี่ยกำลังที่อ้อ
ตัวนี้น้อยนึง น้อยก็น้อยคักน้อยแหน่
อ้อตายเหรอ
สมกับเขตน้อยเขตหน้า
ฮะ
เขตน้อย ทีเลยเอามา น้อยหลายก็ตื้มเดียวเฮา ให้หลายอยู่ดอกสองคน
โอ้เขียนหลังคา เขียนหลังคา
นี่ตะกี้น้อยทุกคน มาตะกี้น้อยเองเลย
มาหลัง เห็นอยู่แล้วจะไปดูเห็นอยู่ได้ เห็ดขาข้ามก็เห็น
ค่อยเพื่อประมาณเลยมาตะเคียดน้อย
เริ่มอ้อแล้วเขียนเริ่มอ้อแล้ว
อืมเขตหากะอ้อตัวหากะพ้นเนาะแต่
มันหนาวแล้วเฮ้ย
ดีแตะก็มี
มาพอคิดอีมูทุกคนนี่ ตัวมีนี่ใหญ่เลยนะนี่ เฮ็ดกีหน้าตาตี้นะทุกคน
โอ้ยหาจับเขตน้อยแล้ว
นี่ เข็ดจีน่าฮั่นเข็ดน้อยเฮ้ยนั่นนี่เข็ดน้อยค่ะนี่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 ดองมาอืม
โอ้โหล็อกล็อกเขตน้อยนี่
มันโลดินเตะเนาะดินเตะแบบนี้นะ
อืม โอ้ฮีพร้อม
มันเข็ดจีน่าเข็ดน้อยคน
นะตอนนี้ก็กำลังอ้อกันดีแตะ
หากำลังอันตดินเตะ
อืม
ไม้ควักเอารถบ่ เฮิงยุบทุกคนไปเจอ
ฮะฮะ อ่ะโอ้
ไปเพื่อละหูดอง
โห
ไก่อะไรนะตัวนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่ หลายป่า หูได้ อ้าวอ้าวอ้าว หลุดมือ
พอไหวแล้วเนาะประวัติกับเสสอนเนาะ
เออ
สองคนพ่อไหวแล้วทุกคนได้ คอยเอาคู่หู <laughs> คู่ใจมานำ มันเยอะมี่เนาะ
สลายฮะมันอยู่ที่แตะเลย
เห็นแล้วทุกคนเขตขาข้ามนี่
ต้องเงินไปต้องพุ่น
บ่ได้ เขตขาข้ามทุกคนเลย
มาคือการเก็บนาป่ะ
อืมบ่ คันบีฮักแข็งมันนะมันสีดองไปทุกคน
มีได้เก็บนาได้
ดองนี่ก็หู
อืม
โคตร ดอง ไหวเลยนะ
เออ
เขตหลังค่ำล่ำไปจ้อยๆ เขตน้อยเป่าปี้ไปตำลังเขาเจ้าเอา เขตจีน่าอองซักไปก่อน
การเช้ามา เก็บตายป่า
<laughs> เขาเจ้าพาเว้าทุกคนเลย
ฮะ บุ๊กที่เดิม
เขตจีน่าทุกคนเลยเห็นหมอนะหน่วยตามันนะ
แบบนี้นะสลายเพื่อที่น่ะ
มันชนทุกคนเลยนะนี่ อืม นี่นี่อ้าวตัวซ้ำกินี่ละทุกคนเอ้ย เขตจีน่าตัวไปได้ใหญ่เลย ตัวน้อยเลยนะ มันมาเด้อมือนี้เด้อ มือนั้นคุดไปได้มือนี้ต้องหมานนะ ตามดีก็ไม่ได้เห็นเลย ขนาดกลางคืนยังบ่เห็นล่ะ มานี้ก็เห็นแค่หลังค่ำอีแล้วทุกคนนี่ มาที่นี่เขตจีน่ามันเขตหลังค่ำละ โอ้ย ชบลองมือซะมัน มีเยอะอันนั้นเนอะทุกคน นี่ นี่ กลางคืนจังหวะเห็นอยู่ เห็นก็เฮิงเท่านึงก็เฮิงเห็นเท่านึงทุกคน วาดว่าได้เขียดมะนาวนี่ทุกคน เลย
นี่เก็บหนาวขายาว
อืมเขียดมะนาวก็ได้
อืม แต่แต่มันมาเฉย
อืม
อืม
ได้เขียดมะนาว
นะตัวนี้กันนี่นี่นี่
เออ
นี่นี่
เขียดพะนะ
ที่น้อย
นึกว่าเขียดมะนาวอีก <laughs> นึกว่าเขียดมะนาวอีกได้ เจ๊จะไปเลือกเขียดน้อยทุกคนนะ
อืมได้แล้ว
เกี่ยวหนาววะ
ที่น้อย
<laughs> ได้เขียดมะนาวตัวนึงโอ้ได้หลายแล้วเราเห็นเขียดอยู่ในที่นี่นะ เขียดน้อยใน นี่
อ่าได้หลายแล้วเนาะ
หลายแล้วสองคนเก็บ เด้อทุกคนเก็บเขียดน้อยเขียดหน้า คือเราเห็นสองตัวนี่
ได้ละ
เขียดน้อยนะนี่ มีแต่เขียดน้อยๆแบบนี้ เก็บน้อยเขียดน้อยเขียดหน้าทุกคนนะ อยู่ตามเพิ่มนี่
แล้วผมขอเจอ มีเห็นหงพร้อม
เห็นอยู่ เป็นไปแล้ว
มันมีหง
เห็นอยู่ เอาเอาซะอ่ะ นี่นี่นี่
อืมเห็นแล้วปะ
พี่มาหาพี่ หาพี่ นะ คิดน้อยได้เลย
แล้วผมแล้วขอเจออันนี้นี่
เห็นไหม
น้อยอะไรนะ
น้อยก็ย่ามัน
น้อยโพดเนี่ยนะ
ไปใหญ่อยู่โม พอแล้วเจอแต่คิดน้อย โอ้ยโอ้ย โอ้ย สิไปไหนรอดนี่ คิดน้อยขาน้อยทุกคนเอ้ย สิหน้าตาตี้ คิดน้อย เค้กน้อยขาน้อย หลายตัวเลยทุกคน ได้ยี่ปะ
เขตนี้
เฮ้ย
เขตมันอึดเนาะ
เฮิงเฮิงเห็นเธอนึงเนาะ เฮิงเฮิงเห็นเธอนึงทุกคนนะ แต่ละคนก็แยกย้ายเดียวกันเพื่อการมันนะ
มันอืมแบบนี้ เดี๋ยวนะมีนะ
มันได้
แบบนะ ตอนนี้แต่อันนี้ นะลงตรงนี้
อืมบ่นี้ทุกคน ลายแห้งอะไรนะ นะ <laughs> อ่ะ ยังอยู่นี่นี่ มีนะตัวนี้นะฮึ ชนอยู่เนาะมันหนาวมันชนขี้ดินอยู่นะนี่ อืม นี่ สามโตเลยบนนี้นะ อยู่บนเดียวนะ
มันมันเริ่มชนแล้วชนดินทราย
มันเริ่มเดินว่าเพิ่นเห็นเขตจีน่า ข้าวหุ้ง
คิดละคำอยู่หลุมนะ
ข้าผู้เฮ้ย
เนาะมันหาดิแต่
ข้าดินแตะเนาะหูตัวง่ายนึงนะ อืมลัดเด้อลัดอ้าวโอ้ยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยหันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตายแล้ว
ได้ละนี่ในที่สุดก็เป็นของเรา
ตัวตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ปะ
ชิเลอร์ชิเลอร์ตอนนั้นนะ
อืมตัวใหญ่ทุกคนนะนี่
บอกเชื่อละ
ยังเขตหลังค่ำ
บอกให้แง่นะ
ผู้
เจอ
ทุกบอลเลยนี่เขตขาค่ำทุกคนเลย โอ้ยฮะไหนล่ะ นี่นี่นี่มาเอาเอา นี่ นี่
ได้ปะ
เขตขาค่ำโอ้ยหักแข็งกันนะ มันจะต้องปิดไป เขตขาค่ำอันนี้นี่เขตจีน่าทุกคนเลย
นี่จะดิกะ
เลิก
นี่
เขตเพอ
กินแล้วครับนี่
เอามันคือมักอยู่ตามดินเตะก็ได้สิ
โน้มากันอยู่อ้อ
อืมนี่ อืม นี่
ได้ปะ
เอามือด้นเอา โอ้ย อ้าวนี่ตัวน้อยเนาะ มันอยู่ดินเตะอยู่ทุกคนมันยังไม่ทันได้ออก
ฉันอ้อเขตหากำลังอยู่อ้อ
กำลังจะออกบ่ นี่มันเอาไปนอนแล้วเอาตาโทรศัพท์เยื่อง <laughs> เอาตาโทรศัพท์เยื่องทุกคนเลย โคมีหูเดียว
นี่เลย
มีตัวเดียวเลยล่ะ มีโพสโคม
หลายแล้วบ่แม่จันดี
ยังยิบนึง
<laughs>
เบิ่งเสียงฟองนะ
เบิ่ง จะเอาโคงบ่
เอาฟอง
อื
น่ะ
ม หลายเติบแล้วทุกคนเลยพอเจียวพอแกงละ
มาก่อนเจ้าได้ไหม
โอ้ อันนี้เด้ใส่มานเฮา ป้าโตได้คนขี้กระตาหนึ่งแล้วบ่
อยู่หลายๆนะใส่
ชื่อกระตาได้เพิ่นก็ได้
ก็ตารู้นะ พอดีป้าได้ก็ตามมานเพิ่น
<laughs>
ตามมาไม่ได้หาดตรง
คอยน่ะซื้อคู่คอยน่ะ ปะกระตามันนี่ คิดน้อยทุกคน
ขายนะห้าพัน
นั่นน่ะ
ห้าพันห้าพันเมื่อห้าล้านนะ
คิดน้อยทุกคนนะตัวนี้ก็ อืม นี่
ของเก่าของซื้อ
คิดน้อยทั้งหมดเลย
ซื้อเด้อ
โอ้ย หลุดมือแล้วทุกคน นะตัวนี้ก็ กลางคืนมันจะออกลายอยู่ได้ มุงที่ขอบขวด บนมีบนมี ตอนนี้ก็ย่าได้ทุกคนเลยพาเด็กกว้านเขตกะนี่ ป้าตุ๊สองคนไหมนะ
อืม
ป้าไม่น้องเตนกับมันพอน้องเตนทุกคนเลย ในลายอลีเนาะ
โค โคมเดียวพี่ดิ
อื ม แกงบ่ที่มีเช้านะ อืม อันนี้ของเสือโสนทุกคนเลยถือว่าได้หลายเติบได้วันนี้นะเดี๋ยวเสือโสนก็สิได้มือก่อนเพราะว่าเสือโสนขี่รถมากับบวาดมาหลังเขาเจ้านะทุกคนนั่น เดี๋ยวสิได้มือก็มานี้นะ มือหานอนก่อนทุกคนเลยอยู่นี่ เฮ็ดไปหางค่อย นี่ทุกคนตอนนี้สอนกลับมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วทุกคนเอ้ย เค้กก็ถือว่า ได้หลายเติบทุกคนเอ้ยถือว่ามื้อเช้าพุ่นละสอนยังได้หาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่สู่ทุกคนเบิ่งกะ เพราะว่ามื้อนี้นะค่ำแล้วสอนก็กินข้าวได้มากแล้วก็ดึกแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสอนก็สิได้นอนก่อนเนาะเดี๋ยวพบมื้อพอเดียวกับมันสอนยามเช้าๆแล้วพี่น้องสิได้หาแกงเขตหรือป่นเขตกระทาที่ตามนะครับส่งไปเบิ่งนำตอนเช้าๆมื้ออื่นให้น้องไปเดี๋ยวสอนสิได้ไปนอนก่อนนี้นะ มื้ออื่นเช้าพบพอเดี๋ยวใหม่ทุกคน ตอนนี้ก็แจ้งหูแจ้งตาแล้วทุกคนเลย บรรยากาศยามเช้าๆทุกคน ยามเช้าๆบรรยากาศอะคืออากาศเย็นๆหนาวๆนะทุกคน เดี๋ยวสอนก็สิได้ไปหาเก็บผักแกงซื้อ กินน้อยก็นะทุกคนนี่ ผักกระสอนยังไม่ทันได้ปุทุกคนเลยยังอยู่ห้างอยู่นะ อีพอมันปุอยู่ห้าง ป้าตัวผักก็งามใช่ได้ทุกคนทั้งเบ้มันคิดทั้งผักนะเดี๋ยวสอนสิได้เก็บผักขึ้นไปแกงซื้อกินน้อยก็มัน ใกล้ขึ้นไดขึ้นก่อนทุกคนเลย ห้างพักมันสูงอะไรนะห้างพักไหนพอปุสองห้างทุกคนเลยห้างหนึ่งอยู่ปุ ห้างหนึ่งอยู่แคมโซนทุกคนเลย ห้างหนึ่งนะอยู่นี่สอนมีแต่กินพักอยู่ห้างนี่แหละทุกคนเพราะว่าโหก็ยังไม่ทันได้เฮ็ดว่าจะปลูกอะ นี่เดี๋ยวซอยพักแกงเสื้ออันคิดน้อยก็วันนี้นะ ซอยผักโบ อือผักก็งามแต่ทุกคนเลยอุ่มทุ่มอยู่ พอเสื้อพุ่นแล้วก็โฮดตลอดนะ อือ เปิดจุๆงามๆแต่ไหนพี่นะ พี่ ปุเสื้อห้างพักแล้วก็โฮดทุกคนเลย เอ็ดห้างเอ็ดห้างให้มันนะ สอนไก่ขันใดขึ้นมา พออีพอเฮ็ดสูงสูงยันไก่สะทุกคนเลย ไก่มันจะบินขึ้นขนาดสูงจ้ะ ห้างสูงสูง โอ้โห ผักก็งามงาม ยำมาตั้ง เบอร์ยังติ๊กเป็นจุเป็นเผาอยู่ทุกคนเห็นบ่ ห้างพักนะ ขึ้นมาขึ้นหนห้างนึงมันบึ้มลงเด้เนาะ เอาเนี้ยเอาซ่านะทุกคน อยู่สูงนะ คนพะเต นี่ก็บ่ถึงแหละ ดิ เงาบักง่ายๆนึง เดี๋ยวเอาลงไปปูอยู่ศูนย์แล้วคันเฮ็ดศูนย์นี่ก็ทุกคนเลย อือหือ เด็ดกองไว้นะ พี่ หลายเลย เอา นี่ ทุกคน ตอนนี้สอนกับพ่อแล้วนะเอาผักโบนะเดี๋ยวสิได้เด็ดผักกำพูหรือผักอีเลิศนะประมาณ สี่ห้าเบอร์นะทุกคนสอนบิได้เซอร์หลายดอกเพราะว่าเซอร์ผักกำพูแน่นะเดี๋ยวสิได้เฮาไปเด็ดก่อน นี่ อันนี้นะทุกคน อันนี้ก็ห้างพักห้างนึงอีเด้ ของอีพอเพราะว่าของอีพอนะมีสองห้างนะทุกคน อันนี้ห้างนี้จะซิดอยู่แคมป์สวนผู้ ห้างนั้นอยู่พุ่นทุกคนเลย สวนผักโซ อันนี้จะเป็นผักกำพูทุกคนเลย พุ่นกะสวนมะคิดอีพอปุ ผักผักโคสิเคอร์ทุกคน ซื้ออัน โยโกยนี่ก่อน ซื้อกาปีโกยทุกคนเลย เก็บผักกำพูก่อนนะ แกงสุเขตหน่อย เก็บผักกำพูก่อนทุกคน อืมเฮ้ยมาละ เสื้ออันเบอร์ กับโกย กับปีโกย เอายอดเอาโฮจิเคอร์ก่อน อือหือ เอาไปแกงซื้อ ค่ะค่ะเอาทุกคนนะ โอ้ย พอละ ตอนนี้ก็เอาครบทุกอย่างแล้วทุกคนเสื้ออันกาปีโก้ยเนี่ยทุกคนเลย ผักกีตู้แล้วก็ โฮซิเคอร์ทุกคนแล้วก็ ผักกำพู ผักโบนเอาไปแกงเสื้อเขียดพอละเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนวันนี้นะเอาแต่โซนก่อนนะ อือหือ อัดไว้ยันเบ้เฮาทุกคนเลย อึ๊บตึม มันใส่นี้ก็ขึ้นมาฮอตเฮิร์นแล้วทุกคนนะเบอร์พักก็เด็ดเรียบร้อยละนี่ เขตโซนก็ถือว่าได้หลายอยู่ทุกคน เขตน้อยเขตจีน่าเขตขาค่ำทุกคนเลยเดี๋ยวจะได้ล้างเขตก็มานี้นะ อือหืออือหือ หมดละ มึงเนี่ย อืมได้หลายเติบได้
ดอกให้
เพราะดองไปหมดละอือ ดอง ดองไปซ้ำเลยนี่ เพราะน้ำร้อนลงไปเลย นี่
นะไปที่ก่อน
เดี๋ยวมาเสิร์ฟเขตออกก่อนทุกคนเลยหม้อก็จะสอนค้างเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะ เพราะเฮาอันเฮามีโลนะทุกคนเลยมันสีดองไป โลน้ำร้อน นี่ได้มาถ้วยหนึงทุกคนเดี๋ยวล้างอีกก่อนนะ ล้างอีกน้ำนึงก็เอาไว้ซื้อหม้อแล้วแบบนี้นะ สลาวสลาวไปซื้อหม้อทุกคน อืมสะอาดแล้ว อืม นั่นหมดแท้ อืม ตอนนี้ก็ล้างแล้วแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเอามาลงหม้อก็มันนี้นะหม้อกระโพดพอดี อ้าว เยอะเท่าตกอะไรเนาะ โหจะคือลงไปเลยทุกคนเลยเดี๋ยวซอนจะได้ไปหา ไปหาตำมาคิด กับมันผักกำพูเฮาเดียวเลยทุกคนกับข้าวเบอร์นะนี่ สอนต้มปลาเอ้ยนี่ เดี๋ยวยังเอาลงน้ำหลัง น้ำลายดีเนาะเดี๋ยวมาตำมาคิดกับข้าวเบอร์ก่อนทุกคนเลย ผักกำพูก็ตำเฮาเดียวเลยเลยนี่ ตำเฮาเดียวเลยทุกคนเลย ข้าวเบอร์ผักกำพูมาคิดตำเฮากันเลย ให้กินกันตอนเช้าทุกคนเลย เละแล้วทุกคนเละแล้วพอละ พอแล้วทุกคนเอ้ยเละละ
เลยชนะหอยบ่
หอย หอยปังเอามาตะบ้าน ปรุงเคิงก็มานี่นะ
โน่ละ
ซื้อเป็นโน่ทุกคนเลย
นั่นเลย
ซื้อเกลือ
ดูทักเคิง พักกูคือที่ละพักมัน
ก้อยนำ
อะไร
นี่มันกล้ามหม้อ
ฮะ
นี่
เอาโม่มันแล้วมันมาละ
ไป เดี๋ยวเอาไปลงหม้อก็มานี้นะทุกคนเลย
คืนห้องจะตายอยู่ไหม
ล้างเอานี่ลงหม้อแล้วยังไปหาล้างเบอร์ผัก ซื้อหม้อก็ได้ อือหือข้าวเบอร์ ข้าวเบอร์ยังเหลืออยู่ วันนี้ก็ทาน้ำแห้งพูดเลยทุกคนนะ ส่วนจะไปล้างเบอร์ผักโบท่า เยอะป่งพูดได้ยังเสิร์ฟเบอร์ผักโบก นี่ น้ำตรงโล่งนี่โลดแบบนี้ ทาน้ำแห้งพูดเลยทุกคนนะยังป่งมันนี้นะเดี๋ยวไปหาล้างเบอร์ผักก่อนมานี่ เดี๋ยวมาล้างผักโบต่อทุกคนเลยผักโบโคตรหลายเลยนะผักโบกับผัก กีตู้เขียวนะ ปาดก็ยังล้างนั่นทุกคน ซอยก็ ชนน้ำหลายๆโลดล้างน้ำเดียวก็พอนี่ อือหือ เต็มถ้วยเลยทุกคนเอ้ย ได้ถ้วยนึงพอดีเลยผักโบกอะ ไป เดี๋ยวไปซื้อหม้อก็มานี้นะทุกคนนี่เต็มถ้วยอันเนี้ย นี่ตอนนี้ก็ล้างแล้วแล้วทุกคนเลยได้ถ้วยน้อยนึงเต็มเต็มเลยเดี๋ยวสิได้เอาลงหม้อก่อนหม้อกระพุ้นแห้งอะไรเซอร์บ่มห้าวพร้อมทุกคนเลย อืม อีกสักน้อยกับป่งไปกินได้แล้วทุกคนเขียดนะเปื่อยมาละ ว้าตะ นี่ เป็นแต่แซ่บขึ้นมาแล้วได้ทุกคนเลยเอ้า จังน้อยกับป่งได้แล้ว พักยุบก่อน ปลาโตฟังเสียงมองโพดนะทุกคนแต่มันควันอะไรนะ พ่นแห้งอะไรอืม ล็อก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 อยู่ ลดก่อน อืม ป่งก็มันนี้นะทุกคนนะ อืม ควันนี่เห็นไหม โคตรแห้งอะไรนะทุกคนเดี๋ยวซอนสิได้ป่งก็มันนี้นะว่ามันโคตรแห้งแล้วนะ ฮ้อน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  โก้ยโก้ยโก้ย โก้ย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  อือหือสีสันทุกคนเห็นบ่ แกงไปกินข้าวก็มานี่นะอือหือ แกงซื้อผักโบเขียว ลุ่มอยู่ทุกคน อือหือ เจอมาโบมห้าวพร้อม มาโบมอีพอเอามา อือหือ ไปเอาไปกินก็มัน มามาทุกคนของอยู่ของกินกันเรียบร้อยละเดินข้าวสารในโซนแกงเคียดไส้ ใบผักโบ้ทุกคนอือหือโคตรแซ่บเลย เสื้อมาโบบห้าวเนี่ยน้อยนึงอ่ะ ไปเด้อ เสื้อปลากระพูอีกทุกคนมาเดินข้าวเช้า แกงฮ้อนทุกคนข้าวก็ฮ้อน เขาบอกว่าอยู่ตารางเออนะ คุณมาหมั่ง กินก่อน อืมครับ เปล่าก่อน อืม อืม นอนก็หาห้าม สอนมาแกงซุกๆทุกคนเลย บางคนก็แกงซ้ำนึ่งซ้ำเลยกับป่ง
มันเนาะแกงเทศเนาะ
คือว่ากิน มาปีแล้วทุกคนเลยจะสอนหาก็กินแกงเทศนี่นะ เพราะว่าไปคุดมื้อนั้นก็ไม่ได้
คนมา
อืมมันมีแม่ มันไม่นะกายว่าหมาน นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มมาถือว่ากินข้าวก็กินสองคนกับบ่วาดเพราะว่าเขาอีพออีเมเพิ่นไม่เคยกินข้าวแต่เช้าทุกคนเลยสอนก็เลยกินก่อนเขาเจ้าก็กินน้ำหลังเนาะตอนนี้กินข้าวกินน้ำเพิ่นแล้วก็สอนก็สิได้ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วก็มกกับใจที่เข้ามาติดตามในครับส้มเดี๋ยวคลิปหน้าโอหน้าพอพอสอนใหม่เด้อสบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อทุกคน